เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เบ๊นโบ๊ทเป็นเด็กดี
นิดเดียวนะ
ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เบ๊นโบ๊ทสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เบ๊นโบ๊ทให้ความรู้ ให้ความสนุก
สนุก
นะ เบ๊นโบ๊ทมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
จริงนะ
ใช่แล้ว
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
เดือนเมษายนนี้มีวันสำคัญด้วยละ นั่นก็คือวันสงกรานต์นั่นเอง
น้องๆก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะครับ ได้เวลาดูการ์ตูนของพวกเราแล้วนี่นะ งั้นรีบไปดูช่วงแรกกันก่อนดีกว่า ละครหุ่นสุดป่วน มาแล้วจ้า
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ พี่ตราสมอมาแล้วครับ วันนี้มีละครหุ่นสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยล่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไปดูกันเลย
ตอนสนุกกันจนเลยเถิด โบ๊ทโบ๊ทเรามายิงลูกบอลกันมา ดูว่าใครจะยิงแม่นกว่ากัน
ได้เลยเบนโบ๊ทชนะอยู่แล้วล่ะ
เรามายิงตรงนี้กันเลย
เอาเลยให้โบ๊ทยิงก่อนนะ
ก็ได้ก็ได้โบ๊ทยิงก่อนก็ได้อะ
อ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ๋อพอแล้วพอแล้วโบ๊ทยิงไปถึงสามทีแล้วไม่ถูกเลยอะตาเบนบ้างดิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เย้เบนยิงถูกสองทีแน่โบ๊ทเห็นหรือเปล่าอะ
ใครบอกไม่เห็นถูกสักหน่อย
โอ้ยถูกสิถูกไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลย มาดูเลยโบ๊ทยังมีรอยน้ำอยู่เลยโอ้ยเอาเปรียบกันนี่นะจะโบ๊ทเล่นทีเผลอเหรอ นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เหรอ
นี่แน่เจ้าเบนเจ้าโบ๊ทนี่เปี้ยวปิ้วปิ้ว
นี่
ปิ้วนี่เขาก็บอกใหญ่กว่าเห็นหรือเปล่า
เปียกหมด
แย่แล้วคุณครู
ใครฉีดน้ำมาโดนครูเนี่ยฮะ
อ๋อเปล่า
แย่แล้ว เบ๊นโบ๊ทมานี่สิ
แย่แล้ว
เบ๊นโบ๊ททำไมฉีดน้ำใส่ครูฮะ
คือคือเบนไม่ได้ทำครับ
ใช่ครับคุณครูเมื่อกี้จะป๊อกฉีดน้ำใส่โบ๊ทกับเบนแต่เราสองคนหลบเลยไปโดนคุณครูครับเมื่อกี้จะป๊อกอยู่ตรงนั้นนะครับคุณครูครับโน่นไงฮะ
อ้าวป๊อกหนีไปแล้วครับ
จริงๆนะครับคุณครูเมื่อกี้เจ้าป๊อกฉีดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะที่หลังเล่นน้ำสงกรานต์กันนะต้องระมัดระวังหน่อยนะอย่าให้ไปถูกคนอื่นที่เขาไม่ได้เล่นด้วยรู้ไหมครับคุณครูเบนจะระวังไม่ให้โดนคนอื่นครับ
ครับครับครับโบ๊ทก็จะเล่นสงกรานต์ระวังให้มากขึ้นครับ
ดีมากจ้ะครูต้องรีบไปทำธุระก่อนแล้วนะครับโบ๊ทโบ๊ทเราไปตามหาป๊อกกันดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่จะได้จัดการเจ้าป๊อกให้เปียกไปเลย
ใช่แล้วไปกันเลย
เสร็จเรียบร้อยสักทีพรุ่งนี้ต้องส่งภาพนี้ไปประกวดระบายสีนั้นต้องได้รางวัลแน่ๆเลยสวยไหมป๊อกดูดีสวยไหมสวยไหม
นี่แน่นี่แน่ปิ้วปิ้วนี่แน่นี่แน่
ฉีดของแน่ ดูสาตั้งใจทำของแนนตั้งนานโถ่เอ้ยไม่เอาเจ้าป๊อกบอกว่าอย่าไงล่ะ โถ่ไอ้พูดไม่ฟังเลย คนอะไรก็ไม่รู้หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้สิปะทอง แย่แล้วเจ้าป๊อกฉีดน้ำใส่ภาพระบายสีของแนนทำไมเปียกหมดเลยแนนไม่ยอมต้องมาใช้ของแนนนะดูสิเลอะหมดเลย
นี่มันสงกรานต์นะ
ไม่เอาไม่ยอม
ใครๆก็เล่นน้ำกันป๊อกก็เล่นน้ำสงกรานต์แนนจะว่าป๊อกทำไมเล่า
ก็แนนไม่ได้เล่นด้วยนี่นะไม่รู้แล้วทำภาพระบายสีของแนนเสียหมดแล้วแนนไม่ยอม
ไม่เอาแล้วเล่นกับแนนไม่สนุกเลยเอะอะก็จะร้องไห้ป๊อกไปดีกว่า
อย่าไปนะเจ้าป๊อกมาระบายสีใช้แนนก่อนนะกลับมาเดี๋ยวนี้
ปิ้ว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 เอ๊ะเจ้าเบนเจ้าโบ๊ทอยู่ไหนนะอ้าวเจ้าจิ้งจกเสร็จป๊อกแน่ละนี่แน่ทำให้ป๊อกตกใจดีนักนี่แน่
นั่นมันเสียงเจ้าป๊อกนี่นะ
นี่แน่
ใช่แล้วสงสัยเจ้าป๊อกคงจะแกล้งเพื่อให้พวกเราเข้าไปไงล่ะ
นี่แน่นี่แน่เจ้าจิ้งจกเสร็จแน่ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 เสร็จแน่เจ้าจิ้งจกนี่แน่ปิ้วปิ้ว
เรียกร้องความสนใจใหญ่เลย
ใช่ถ้าเราเข้าไปเดี๋ยวป๊อกคงจะต้องฉีดน้ำใส่พวกเราแน่เลย
อยู่ไหนนะ อยู่ไหน ออกมาอยู่ไหนนะอ๋อตรงนี้เองเสร็จละเจ้าจิ้งจกฮ่านี่นะปิ้ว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 
เราน่าจะเข้าไปดูหน่อยนะว่าเจ้าป๊อกทำอะไรอยู่ไปดูกันเถอะดีมากไปดูว่าเขาอาจจะยิงอะไรอยู่ก็ได้ ใช่ใช่ใช่เข้าไปแต่ต้องระวังป๊อกหน่อยนะ
ใช่
เกเร
ปืนฉีดน้ำของป๊อกฉีดแรงด้วย
ตามมาตามมาเร็ว
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ย่องย่อง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เร็วๆเข้าตามมา
นี่แน่นี่แน่เสร็จแน่เสร็จแน่ปิ้ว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 เสร็จฉันละเจ้าจิ้งจกปิ้วปิ้ว ปิ้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ปิ้ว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 
ระวังตัวนะใช่ใช่ต้องเบาๆด้วย เดี๋ยวเขารู้
ปิ้วปิ้ว
ไปแอบดูกันดีกว่านะ ดูสิทำอะไรอยู่เห็นอะไรมั้ง ฮะ โอ้ยดูเจ้าป๊อกสิดูพฤติกรรมเขาอะ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่หน่อยเจ้าจิ้งจก
ตลกจังเลย
อ๋อไม่รอดแน่มาเกาะตรงปลั๊กไฟเหรอนี่แน่เสร็จแน่นี่แน่ปิ้ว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  โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเจ็บเจ็บไฟช็อตช่วยด้วยไฟช็อตอ๋ออ๋อ ไฟช็อตช่วยด้วย
แล้ว
ช่วยด้วยอ๋อ
ไฟช็อตเลย
อ๋อ ช่วยด้วยไฟช็อตช่วยด้วยอ๋อ
เอาละเอาละไม่ต้องร้องโวยวายไม่เป็นอะไรแล้วนะทีหลังก็อย่าเล่นจนเลยเถิดฉีดน้ำไปโดนปลั๊กไฟไฟมาถึงช็อตเอานะ
ใช่แล้วคุณแม่บอกว่าปลั๊กไฟห้ามเล่นเด็ดขาดมีอันตรายถึงตายได้เลยนะ
ห้ามเอามือแหย่เข้าไปหรือเอาอะไรไปเขี่ยก็ไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่แล้วล่ะมือเปียกน้ำก็ห้ามจับสายไฟเด็ดขาดเลยรู้เปล่า
เก่งมากจะเด็กๆใช่แม้ว่าไฟฟ้ามีประโยชน์แต่ก็มีอันตรายถึงตายได้ถ้าไม่ระมัดระวังนะจ๊ะเนี่ยป๊อกโชคดีมากนะที่ล้มลงมาก่อนน่ะไม่งั้นต้องถูกไฟดูดตายแน่เลย
ครับคราวหลังป๊อกจะไม่อยู่ใกล้ปลั๊กไฟอีกแล้วนะครับ
ดีแล้วล่ะจ้ะ
ดูสิป๊อกเลยอดเล่นสงกรานต์เลยคราวนี้
เจ้าป๊อกยังห่วงแต่เล่นอยู่นั่นแหละหวิดตายได้ยังไม่เข็ด
หัวเหยาะเขา
ละครหุ่นจบไปแล้วสนุกถูกใจน้องๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่ตราสมอแล้วไว้พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า วันนี้ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
เกร็ดความรู้ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
สวัสดีครับ มาพบกับคุณหมอธนบุรีในช่วงเกร็ดความรู้กันนะครับ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆดูแล้วได้ความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ตอน กำเนิดช็อกโกแลต
อ๋อเมล็ดโกโก้ดำทำอะไรได้นะ
น่าจะเอาไปบดทำเครื่องดื่มได้นะ
อืมก็น่าอร่อยลองเก็บไปดูแล้วกัน
แกเอาเมล็ดออกมานี่ นี่นี่แล้วก็บดให้ละเอียดเลยนะ
อืม
อืมแค่นี้ก็คงจะพอแล้วล่ะมั้ง อืม มันก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะจริงไหม
เอาใส่แก้วมาเลยเจ้าหัวฟูเอ๋ย
อืม ใส่น้ำร้อนเลยนะ
อื
มหอมชื่นใจจังเลยอ่ะ
ไหนลองสิ
อ๋อ
อืม
รสชาติไม่เลวเลยนะเนี่ย
อืมหอมนุ่มชุ่มลิ้นซะจริงๆเอ่ย
อืม โอ้โอ้โอ้หอมอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยตามกลิ่นไปดีกว่า
ใช้ชื่อว่าช็อกโกแลตแล้วกันนะเพื่อนเอ๋ย
อ้าวเขาเรียกว่าช็อกโกแลตงั้นเหรอกลิ่นหอมหอมมากๆค่ะขอชิมสักหน่อยได้ไหมท่านครับ นะนะท่านนะ
นี่เจ้าเป็นใครอ่ะอยู่ดีๆก็มาขอชิมได้ยังไงกันเนี่ย
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะให้เขาชิมนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะ
โอ้ขอบคุณท่านทั้งสองมากๆนะครับ
ก็ได้แต่อย่าชิมหมดแก้วล่ะ
อืมชวบ
จะคิดว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
ยุบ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 อืมก็อร่อยดีนะครับแต่ว่ามันขมไปหน่อยนึงถ้านำไปปรุงรสสักหน่อยน่าจะหอมอร่อยกว่านี้แน่แน่
ช็อกโกแลตเริ่มต้นจากชนเผ่าอัสเต็กประเทศเม็กซิโกหลังจากนั้นชาวยุโรปก็ติดใจในรสชาติจึงได้นำเมล็ดโกโก้มาทดลองทำเป็นเครื่องดื่มและขนมอันหอมหวานที่คนทั้งโลกนิยมเป็นอย่างสูงนั่นยังไงล่ะครับ
นี่ฮะอ่านี่แหละความหอมของช็อกโกแลตอ่าเริ่มจากทำผงโกโก้ก่อนจากนั้นก็เทใส่แก้วน้ำเอาไว้ เอแล้วเออเราจะเติมอะไรลงไปอีกดีนะอืมอ่าฮะใส่นมดีกว่าอืมนี่ไงล่ะนมใส่ซะเลยอืมถ้าจะดีอ่าฮะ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 ต้องอร่อยแน่เลยทีนี้อืม มาแล้วก็ชิม อืมทำไมไม่อร่อยเลยล่ะอืมอ่าฮะนึกออกอีกแล้วอย่างนี้ต้อง อืมใส่น้ำตาลเข้าไปสักหน่อยนี่เนี่ย อืมอีกนี่อืม ลองอีกที แม่หอมจริงๆเลยอืม อืม ว้าวนี่จะต้องเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยและได้รับความนิยมที่สุดในโลกแน่ๆเลย
การ์ตูนเกร็ดความรู้จบลงแล้วสนุกใช่ไหมล่ะครับคุณหมอธนบุรีหวังว่าน้องๆคงจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณหมอธนบุรีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
นิทานสอนใจ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
ตอนมารักสัตว์กันเถอะ
เฮ้ ยถึงสวนสัตว์แล้ว
เอาละจ้าเด็กๆมาพร้อมกันหมดแล้ววันนี้คุณน้าอ้นจะพาพวกเด็กๆไปชมสัตว์ต่างๆกันนะคะเอาล่ะสวัสดีคุณน้าอ้นพร้อมๆกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนเอาละเราเริ่มต้นกันที่ตรงนั้นกันดีกว่านะครับเด็กๆ
โอ้โหช้างตัวใหญ่จังเลยดูนั่นสิมีจมูกยาวๆด้วย
เขาเรียกว่างวงต่างหากล่ะครับเด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะตัวใหญ่รองมาจากปลาวาฬด้วยแหละ
อืมสงสัยว่ามันจะชอบดื่มนมทุกวันเลยทำให้ตัวโตแล้วก็แข็งแรงด้วย
โอ้โห ถ้าเบนดื่มนมทุกวันเบนก็ต้องตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงแน่ๆเล
ใช่ครับนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว
ย
ยังทำให้ฉลาดอีกด้วยนะครับ ดื่มนมเสร็จแล้วเนี่ยรีบตามน้าอ้นมาทางนี้เลยนะเด็กๆ
ครับทิ้งขยะก่อนนะครับ เราลองเดินไปดูทางนู้นกันดีกว่านะ ดีไปเลย รอด้วยรอตามมาเลยตามมาเลยอ๋อ
โอ้ ยเจ้าเด็กพวกนี้เดินไม่ดูทางเสียบ้างเลย
เฮ้ยไปกันได้แล้วที่จะเสียงานนะเจ้าอ้วน
ฮะ
มาตามมา
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เจ๊ก อ้าวอาจารย์ลิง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 
ตามไปตามไปดีกว่า
มันชี้ให้ไปทางโน้นลองตามไปดีกว่าไหม อ๋อหน้าต่างรถเปิดอยู่เดี๋ยวเอจะลองปีนขึ้นไปดูนะเออเออฮะ พวกสัตว์นี่นา มีสัตว์ถูกขังไว้เต็มรถเลย
โอ้ยต้องถูกขโมยมาแน่ๆเลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เราก็ไปตามคนมาช่วยสิ
ใช่แล้ว
เฮ้ยจะบอกใครแล้วจะหนูฮะ
อุ๊
<laughs> อยู่ในนี้สักพักนะจะยุ่งทั้งหลาย เฝ้าไว้ให้ดีนะเจ้าอ้วนอย่าแอบหลับอีกล่ะเดี๋ยวฉันจะขโมยสัตว์มาเพิ่มอีกนะรู้ไหมเฝ้าให้ดีๆล่ะ
ครับผมฮะอยู่ในนี้นะเจ้าหนูถ้าออกไปแล้วโดนแน่
เราจะโดนจับไปขายด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิจะทำไงดีล่ะเอ
อืมใจเย็นๆก่อนเอว่าเราจะต้องมีทางออกสิอืม อืม อืม อ๋อมันขยับได้ด้วย อ่า
อ่าเจ้าจอนั่นเอง
เจ้าจ๋อนั่นเองนึกออกแล้วเราก็หนีไปทางนั้นสิอ่าใช่ด้วยอ่ามาแล้วโอ้โอ้อุ้ย
อืมใช่แล้ว
ฮะเสียงอะไรเสียงอะไร มาโอ้ยหนีออกมาได้นะเด็กพวกนี้ตายแล้วทั้งว่าหน้ารู้ครับ
ฮะ
เฮ้ยเจ้าอ้วนมาทำอะไรแถวนี้นะเนี่ยฮะ
เออ เออเออคือคือเด็กครับเด็กหนีไปแล้วครับหัวหน้า
ไอ้ก็บอกให้เฝ้าไว้เฝ้าไว้ทำไมไม่ยอมเฝ้าไปรีบไปจับมาเดี๋ยวนี้
เออ ครับผมหัวหน้า
รีบไปกันต่อเถอะเดี๋ยวพวกโจรมันจะตามมาทันโอ้ยังเหนื่อยอยู่เลย
นั่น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 อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
หนีแล้ว
ไหน เฮ้ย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 
อ่าไปต่อไม่ได้แล้ว อ่า
มาอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามานะ
อ่าลุย
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแน่เสร็จแน่คราวนี้ ไม่รอดหรอกไม่รอด
อ่า
อุ้ย อุ้ย
เออเอาหัวหน้าอะไรอ้าวอุ้ยหลบ
อย่างนี้ต้องจัดการอย่าคิดหนีนะนี่คอยดู นี่นะ
ฮะไม่มีทางโอ้ยโอ้ยเต็มหน้าเลย
อ่าชนะแล้ว เย้
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
คำศัพท์น่ารู้
พี่ตาหงุ่นมาแล้วครับ มาพบกันในช่วงคำศัพท์น่ารู้เหมือนเช่นเคยนะครับ พร้อมจะไปท่องศัพท์กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
เบ๊นโบ๊ทเอเป็นเพื่อนกันคำว่าเพื่อนกันภาษาอังกฤษคือ
F R I E N D S friends friends
เป็นเพื่อนกัน
friends
เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
friends
น้องเอดื่มนมเป็นประจำคำว่านมภาษาอังกฤษคือ
M I L K milk milk
นม
milk
นม นม
milk
เมื่อดื่มนมจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต เจริญเติบโตภาษาอังกฤษคือ
G R O W grow grow
เจริญเติบโต
grow
เจริญเติบโต เจริญเติบโต
grow.
น้องๆ อย่าลืมฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันด้วยนะครับ จะได้เรียนหนังสือเก่งๆกันทุกคนเลยยังไงล่ะ เอาละช่วงต่อไปมารอแล้ว ไปวาดรูปกันต่อเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
วันนี้เบ๊นโบ๊ทจะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆ ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอก จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
วันอาทิตย์เวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ
แล้วในอาทิตย์หน้าจะพาน้องๆไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว เบนยังไม่หายคิดถึงน้องๆเลยอ่ะ
แต่ถ้าน้องๆอยากดูการ์ตูนอีก ก็เข้าไปชมต่อได้ที่เพจเบ๊นโบ๊ทของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
จริงด้วยสินะ มีการ์ตูนสนุกๆให้น้องๆดูด้วยเพียบเลย
วันอาทิตย์หน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ